ตรงนี้อำเภอนี้เนี่ยจะมีกรงผ้าที่คลุมกรงนกเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็เป็นการพูดสื่อถึงประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็รีบทยอย
ที่มาจากที่ไหนคะสอบถามนิดนึงมาจากที่ไหนคะจากที่ไหนคะ
มาจากกระเพาะ
มาจากกระเพาะกันเลยทีเดียวแม่ไกลกันมาเลยมากันกี่คนคะวันนี้กระเพาะ สามคนเอานกมากี่ตัวคะ
สาม หก
หกตัวนะคะแม่มาไกลนะคะน้องบุ๋มกระเพาะปัตตานีนะคะที่มาจากที่ไหนคะที่เสื้อดำ
ค่ะก็นกนะคะนกก็ ท่านใดที่ไม่ได้นำนกมาแต่ว่าอยากดูนก
ที่ว่าการอำเภอนะคะสถานีตำรวจภูธรตรงนะคะแล้วก็จากโรงเรียนบ้านยาบักแล้วก็โรงเรียนรือ น้ำตาล
ครับ
ใช่ไหมคะยาวตรงไหนคะจุก
จุกข้างบน
อ๋ออยู่บนหัวนกสีสวยนี่คือ
นกหัวจุกครับจะต่างกับ ตัวเมียครับผม
ต่างแบบอ๋อตัวผู้กับตัวเมียขนก็ต่างกันนะคะต่างยังไงคะขนนก
ตัวมี
ก็สีจะเข้มกว่า
นะคะที่หน้าเวทีด้วยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะ
แล้วนะคะ
การวิทยาโรงเรียนรือเสาะชนุปถัมภ์และก็หน่วยนปภสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสในเวลานี้นะคะเจ้าของนกนะคะเจ้าของนกให้ อ่าเชิญเชิญทุกทุกท่านนะคะแขวน
เที่ยวและกีฬาจังหวัดนราธิวาสนะคะจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัด เราก็ได้รับความอนุเคราะห์เป็นอย่างแข่งขันในวันนี้เกิดขึ้นค่ะ พันนกด้วยกันค่ะแล้วก็มีผู้ที่มาร่วมทำการแข่งขันในนกกรงหัวจุกนะคะซึ่งมีชื่อเสียงและก็คร่ำหวอดในวงการนกนะคะมาร่วมทำการแข่งขันในวันนี้ค่ะและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะ
เรียนท่านสส เจอามิงโตตันหยง ท่านหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงาน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน กระผม นายวรเชษฐ์พรหมโอภาส นายอำเภอรือเสาะ ในนามของเจ้าบ้าน ต้องขอต้อนรับ ทุกท่านด้วยความยินดียิ่งที่ได้มีโอกาส มาร่วมกิจกรรมที่อำเภอรือเสาะ ในวันนี้มีส่วนร่วม ในการจัดกิจกรรม กิจกรรมดีๆในพื้นที่อำเภอรือเสาะมีมากมาย ซึ่งในวันนี้พี่น้อง เดินทางมาจากหลากหลายพื้นที่ท่านแขกผู้มีเกียรติตลอดจนถึง พี่น้องประชาชน จากอำเภอรือเสาะและ อำเภอใกล้เคียงรวมถึง หลายๆท่านที่มาร่วมให้กำลังใจร่วมเชียร์ในวันนี้ในฐานะ เป็นเจ้าของบ้านก็ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง
กราบเรียน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นราธิวาสเขตสี่ นายเจียมิงโตตันหยง ที่เคารพอย่างสูงโครงการนันทนาการสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต การแข่งขันนกกรงหัวจุก นายกเทศมนตรี ตำบลรือเสาะคณะผู้บริหารสำนักงานเทศบาลตำบลรือเสาะ คณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างมีความรักความสามัคคีมีความเอื้ออาทรต่อกัน ประการที่ชนะเลิศ จะได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล และมีการจับรางวัลสลากหางบัตร ที่ว่าการอำเภอรือเสาะ โรงเรียนรือเสาะชนุปถัมภ์
ท่านผบชกสามศูนย์ ท่านตัวแทนสภ.รือเสาะ วันนี้ขออนุญาต รู้สึก ดีใจนะครับที่มาเห็นกิจกรรม ที่ทางการท่องเที่ยว จังหวัดนราธิวาสได้ให้ความรือเสาะท่านนายอำเภอและหน่วยงานราชการ ทุกหน่วยงานให้ความสำคัญ เพราะทางเทศบาลเองและการท่องเที่ยวจังหวัดนราธิวาส ได้เล็งเห็นว่าในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มันจะสามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ สามารถสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องซึ่งเป็นไทยพุทธและไทยมุสลิม พี่น้องที่เคารพครับ ถึงแม้ วันนี้เราได้รับการยืนยันจาก การท่องเที่ยว นราธิวาส และนายกเทศบาลและทั้งนายอำเภอ และทั้งผบชก ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่าปีหน้าเราจะมีการจัดอย่างนี้อีกครั้ง และการจัดกิจกรรมนกเขานกกรงหัวจุกและนกเขาชวา ฝ่ายหญิงจุฬาภรณ์ ได้ห่างเหินจากพื้นที่รือเสาะสิบสี่ปีครับ วันนี้ทางการท่องเที่ยวและทางเทศบาลทางอำเภอทั้งผบชกและผมเองได้เล็งเห็นว่าสิ่งดีๆเหล่านี้อำเภออื่นไม่มีอำเภอรือเสาะมีครับและปีหน้าจะจัดอีกครับพี่น้องครับ ในครั้งนี้ผมต้องขอขอบคุณด้วยความจริงใจจริงๆจากการท่องเที่ยว แห่งประเทศไทยโดยเฉพาะท่านปลัดกระทรวง ที่ได้ให้ความกรุณาให้การท่องเที่ยวนราธิวาสมาประสานงานและให้งบมาสนับสนุน และขอขอบคุณ หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนายกเทศบาลตำบลรือเสาะครับ และที่สำคัญคือ ผมขอเปิดโครงการนันทนาการสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต การแข่งขัน นกกรงหัวจุก และขอให้การจัดการแข่งขัน ครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามความมุ่งหมายทุกประการครับขอบคุณครับ
การประชาสัมพันธ์นะคะแล้วในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะเราจะกลับมาเจอ ก่อนจัดการเข้าสู่การแข่งขันนะคะเดี๋ยวเราครั้งตอนนกหวีดพอได้ยินเสียงนกหวีดเคลียร์ได้หนึ่งครั้งหรือว่ายังไงคะ
นกหวีดดัง
นะคะเบดีนะคะแจ้งว่าไม้นะคะแล้วก็พวกกิ่งไม้ไม้แขวนเสื้อนะคะ
ถอดผ้าคลุมนกด้วยนะคะวันนี้ของรางวัลเราแจกหมดนะคะ เราขนกันมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะของรางวัลยังไม่เสร็จเลยถอดผ้าคลุมนกและกรุณาออกจากสนามในเวลานี้ด้วยค่ะ เรียนเชิญนะคะแจ้งคนนะคะแจ้งคนหาย อ๋อแจ้ง นะคะถึงจะได้อาลัม กาโดนะคะ บอกว่าพี่อาเบ
เราให้ชมนกก่อน ได้แก่หมายเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้ผู้ชนะด้วยนะคะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศค่ะ
ค่ะก็กำลังดูนะคะว่านกตัวนี้เราไม่ได้
อ๋อชื่อมังนะคะนกตัวนี้นะคะ มาจากที่ไหนอาเบ
จากแกรอ แกรอ
เกรอ อ๋อ
ถ้วยถ้วยยังมีอยู่เลย
เอาเครื่องซักผ้าลงมา example สักเครื่องหนึ่งก็แล้วกันพี่ปี้ทำงานหน่อย
ภัยค่ะนกกรงหัวจุกนะคะก็ได้